เชิญเลยครับ ครับท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกโรงท่านหัวหน้าส่วนราชการ เพื่อนเพื่อน วิทยาลัยครูมหาสารคามเอกพละ แล้วก็ครอบครัวศรีมงคุณของคุณ สุทธิพงศ์ศรีมงคุณ ครับก่อนอื่นต้องกราบอภัยที่เดินทางมาล่าช้าเนื่องจากว่าไปหลงทางนะครับเข้าไปที่อำเภอดอนจานเมื่อกี้กว่าจะโค้งกลับมานะครับครับสำหรับวันนี้ ผมอยากกราบเรียนว่ามาด้วยความรักความคิดถึงเพื่อนๆ เพื่อนๆที่เรียนด้วยกันนะครับที่ วิทยาลัยครูมหาสารคามเอกพละ รุ่นที่หนึ่งนะครับไม่ได้เจอกันมาสามสิบสี่ปีแล้ว นะครับสามสิบสี่ปี จบมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับก็เอาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไปลบก็ทั้งสิ้นก็ประมาณสามสิบสี่ปีนะครับก็ดีใจที่ได้มาเป็นได้มาพบกับเพื่อนๆของเราในวันนี้ สิ่งสำคัญของคนเรานะครับ ที่จะลืมไม่ได้ก็คือบ้านเกิดโรงเรียนเก่าแล้วก็เพื่อนร่วมรุ่นนะครับวันนี้ได้มาเจอเพื่อนๆหลายคนก็รู้สึกดีใจนะครับผมอยากกราบเรียนว่า หลังจากที่จบไปแล้ว นะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับผมก็ไป รับราชการครูสอบบรรจุ ไปใช้ชีวิตครูนะครับยังมีแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ก็ลาออกมาประกอบ ธุรกิจการค้า แต่ตอนนี้ก็ยังมีจิตวิญญาณของความเป็นครูอยู่เช่นเดียวกันนะครับเพราะเพราะว่าภรรยาก็เป็นครูอยู่นะครับวันนี้ ต้องขอแสดงความดีใจนะครับกับครอบครัวศรีมงคุณโดยคุณสุทธิพงศ์ศรีมงคุณนะครับซึ่งเมื่อก่อนนะครับไม่ได้ใช้ชื่อนี้นะครับตอนนี้เปลี่ยนชื่อมาใหม่ นะครับแล้วก็ วันนี้นะครับที่ได้ประสบผลสำเร็จทั้งทางชีวิตราชการและก็ชีวิตของธุรกิจการค้านะครับก็อยากจะอำนวยอวยพร นะครับให้ นะครับ เพื่อนของเรานะครับคุณสุทธิพงศ์ นะครับ ศรีมุงเมือง นะครับถูกไหมศรีมุงเมืองเมื่อกี้ศรีมุงคุณต้องขออากาศอภัยนะครับแล้วก็ขอให้กิจการนะครับ โรงแรมหรือรีสอร์ทศรีเวียงอินทร์แห่งนี้นะครับจง ประสบผลสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองลูกค้ามาพักเยอะๆเงินทองไหลมาเทมาและวันนี้ก็นำของขวัญมานะครับมามอบให้เพื่อนเป็นรูปม้า สัญลักษณ์ของม้าก็คือความก้าวหน้าก้าวไกล นะครับสัญลักษณ์ของนกก็คือโชคลาภความเจริญรุ่งเรืองก็ขอให้ ธุรกิจนะครับโรงแรมหรือรีสอร์ทศรีเวียงอินทร์จงประสบแต่ความก้าวหน้านะครับก้าวไกลนะครับร่ำรวยเงินทองเงินทองไหลมาเทมาคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับสวัสดีครับ คนมาช่วยงานนะครับก็พูดถึงประวัติให้เพื่อนฝูงฟังใครที่จะเดินทางไปขอนแก่นจะให้ผมรับใช้อย่างไรก็ยินดีนะครับกดโทรศัพท์มาเลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด ก็ยินดีที่จะรับใช้พวกเราทุกคนนะครับที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวจะให้ทีมงานเอาไปแจกนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ มอบของที่ระลึกฮะ ท่านดรพงศักดิ์ตั้งวานิชพงศ์นะฮะ ถ้าไปขอนแก่นจะเห็น นะครับสัญลักษณ์ของท่านเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะครับ
ต้อง ขอขอบคุณแขกที่มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะ ท่านคุณลุงผอชาญยุทธนะครับคุณลุงชาญยุทธโพธนนท์ซึ่งเป็นแขกผู้ที่ผม เคารพนับถือ มาตลอดนะครับ และแขกที่มีเกียรติทุกท่านนะครับท่านผอจากโรงเรียนต่างๆแล้วก็คณะเพื่อนครูที่รักเคารพ ทุกท่านนะครับ ที่อาจจะกล่าวนามไม่ทั่วถึงก็ขออภัยนะครับโดยเฉพาะท่าน ท่านนายกอบจ จังหวัดขอนแก่นนะครับนายกพงศักดิ์นะครับท่านให้เกียรติมาเป็นพิธีมาเปิดงาน เปิดโรงแรมศรีเมืองอินทร์ครับท่านก็เดินทางมาตั้งแต่ ตั้งแต่หกโมงแต่ว่าท่านก็หลงทางไปถึงอำเภอดอนจาน นะครับก็กลับย้อนกลับไปกลับมาครับที่ต้องขอขอบพระคุณ ดรพงศักดิ์นะครับซึ่งเป็นเพื่อน รักเรียนด้วยกันที่วคนะครับเป็นเอกเป็นเอกพละรุ่นหนึ่ง ครับจบปี สองหนึ่งปีน้ำท่วมครับ